เผื่อคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่กำลังท้ออยู่ได้ เมื่อก่อนนี้นะที่แม่นิ่มทำสวนนี้ขึ้นมาตอนแรกนะทำไปก็คิดว่า เออฉันจะทำดีไหมนะจะทำต่อดีไหมนะแต่ว่าก็ตัดสินใจค่ะทำดีกว่าเพื่ออนาคตต่อไปข้างหน้าเพื่อธรรมชาติในวันต่อๆไปข้างหน้าก็เลยทำเนี่ยเพื่อนๆและเสร็จแล้วอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จไงตอนนี้ใบฉำฉาที่สวนเนาะกวาดไม่ทันเลยไม่พอเลยค่ะมีแม่ค้าสั่งเนี่ยเราก็ทำไม่พอนะคะเขาก็สั่งมาเราก็ต้องให้เขารอเวลาแล้วก็บางครั้งเขาก็ต้องไปสั่งที่อื่นบ้างเพราะว่าเราอะทำไม่พอเราต้องกวาดแบบนี้เกือบทุกวันเลยและตอนที่เราต้องการนะเขาไม่ค่อยหล่นด้วยยิ่งหน้าฝนเนี่ยโอ้โหใบฉำฉาเนี่ยหล่นช้าไม่ทันใจเลยใบทุกใบของใบฉำฉานะเพื่อนๆจะบอกว่ามันคือเหมือนเงินอะหล่นมาจากต้นไม้อะทุกคนสิ่งที่เราทำนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อเด้อวันหนึ่งอะมันจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะเนี่ยแม่นิ่มนะคะให้พี่ชายกวาดอย่างเงี้ยพี่สาวกวาดอย่างเงี้ยทุกวันแล้วก็ได้เงินค่ะและส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นหน่อไม้อะช่วงเนี้ยหน่อไม้เยอะก็จริงนะเราก็เอาไปดองค่ะเอาไปดองเอาไว้ แบ่งปันหรือขายหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหทุกอย่างในสวนเนี่ยสามารถจะทำรายได้ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผักสวนครัวในสวนต่างๆเนี่ยอย่างเช่นหน่อไม้เนี่ยเราก็เอาไปแกงเพราะว่าแกงอร่อยมากหน่อไม้ซางหม่นนะเพื่อนๆและที่สวนของแม่นิ่มนะจะบอกว่าไม่ได้มีแค่หน่อไม้นะตามรั้วอะไรต่างๆเนี่ยก็มีพวกใบย่านางเนี่ยพี่สาวเวลาจะทำกับข้าวนะก็มาเด็ดใบย่านางนะคะไปแกงหน่อไม้ค่ะทุกคนแล้วมันอร่อยมากวันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะทำมาให้ดูนะ บอกเลยที่บ้านอะแกงเปิดอร่อยมากค่ะทุกคนและที่สวนตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากผลไม้เยอะแยะไปหมดกล้วยเอยน้อยหน่าเอยมะม่วงเอยนะคะกำลังทยอยออกค่ะทุกคนลองปลูกไว้นะความสุขอะเพื่อนๆจะได้รับแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเอาพวกผลไม้ต่างๆมาอวดอีกทีจะบอกว่าเพื่อนๆตะลึงแน่นอนค่ะทุกคน